ก่อนที่คุณจะออกเนี่ยนะฮะเขาจะเอารถเนี่ยไปเช็คให้ที่ศูนย์โตโยต้าทั้งหมดเนี่ยค่าใช้จ่ายทาง ดี ดี เอส นั้นจะเป็นคนออกทั้งหมดที่สำคัญเลยนะครับ warranty จากศูนย์บริการยังเหลือจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมรายการ COOLCAR โดย Kaidee Auto รายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับรถยนต์มือสองสภาพดี การันตีโดยผู้จำหน่ายรถยนต์มือสองที่มีคุณภาพกับผมตระกูลลิทมิตรจาก Mass Auto Car วันนี้ผมอยู่ที่ ดี ดี เอส Car Center นะครับตั้งอยู่บริเวณถนนศรีนครินทร์ซึ่งที่นี่นั้นมีรถยนต์มือสองสภาพดี แล้วก็ปีไม่เก่าด้วยนะครับนั่นคือ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี นะครับรถนั้นจดทะเบียนปี สิบเก้า นะครับเป็นโมเดลล่าสุดณเวลานี้นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้น เพราะฉะนั้นราคาก็ดีเดี๋ยวผมจะพามาดูรายละเอียดตัวรถนะครับว่าน่าสนใจอย่างไรครับ Camry สองจุดศูนย์ จี นะครับถ้าคุณบอกว่ามาจาก Kaidee Auto นะครับทาง ดี ดี เอส ตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาท แต่ถ้าบอกว่ามาจาก Kaidee Auto นะครับจะเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท หายไป สี่หมื่น เลยทีเดียวนะครับนอกเหนือจากนั้นก่อนที่คุณจะออกเนี่ยนะฮะเขาจะเอารถเนี่ยไปเช็คให้ที่ศูนย์โตโยต้านะครับเพื่อที่จะบอกว่าตัวรถนั้นมีอะไรบกพร่องบ้างนะครับผ้าเบรกเป็นอย่างไร ถ้าเสื่อมสภาพก็เปลี่ยนให้เลย ทั้งหมดเนี่ยค่าใช้จ่ายทาง ดี ดี เอส นั้นจะเป็นคนออกทั้งหมด ที่สำคัญเลยนะครับ warranty จากศูนย์บริการยังเหลือจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ถือว่ายังอยู่อีกยาวนะครับ และที่สำคัญเลยที่นี่รับประกันเลขไมล์ด้วยนะครับ ทาง ดี ดี เอส นะครับจะนำรถที่ซื้อเข้าทุกคันเนี่ยไปเช็คประวัติกับศูนย์บริการ ว่ารถนั้นวิ่งมากี่กิโลเข้าเช็คระยะนั้นตรงหรือไม่นะครับ ตรงนี้จะสามารถบอกได้ว่ารถนั้นใช้ไปเท่าไหร่แล้ว เมื่อเขากล้ารับประกันแบบนี้ก็จะทำให้คนซื้อรถยนต์มือสองนั้นมีความอุ่นใจมากขึ้นนะครับ ที่นี่นะครับยังจัดแคมเปญออกรถศูนย์บาทนะครับ และถ้าหากว่าคุณเครดิตดีแล้วก็ผ่อนชำระไม่เกิน สี่ ปีนะครับ จัดดอกเบี้ยขั้นต่ำนะครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ อย่างคันนี้เนี่ย คิ้วที่เป็นโครเมียมกระจังหน้าเนี่ยเขาจะเป็นแบบสีดำธรรมดานะครับ จะไม่ได้มีโครเมียมตัดเข้ามารวมไปถึงแถบด้านหลังของฝากระโปรงด้วย ก็จะไม่มีโครเมียม จะมีเพียงแค่อักษร Camry ที่เป็นโครเมียมเท่านั้น ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เป็น Bi แอล อี ดี ด้วยนะฮะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกัน มาพร้อมกับระบบไฟหน้าอัตโนมัติ แต่ไม่มีไฟสูงอัตโนมัติให้ แล้วก็กันชนนะครับ ก็จะเป็นสีเทาไฟตัดหมอกจะเป็น แอล อี ดี แล้วก็มีเซ็นเซอร์ทางด้านหน้าให้ คันนี้นะครับที่ไม่มีคือระบบความปลอดภัยอย่างเช่นระบบช่วยควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลน ไม่มีระบบแจ้งเตือนการชนนะครับเมื่อเสี่ยงต่อการชน ไม่มีระบบ Adaptive Cruise Control แต่ว่ายังได้กล้องมองหลัง แต่ไม่มีกล้องรอบคันให้ เครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ จี กำลังเครื่องยนต์ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นิวตันเมตร ที่ สี่พันหกร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เนื้องานยังดีนะครับ ไม่มีการชนหนักมาอยู่แล้วนะครับ ผมเช็คดูจากแบบตำแหน่งต่างๆนะครับ หัวน็อตต่างๆนะครับ หรือการจัดวางของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็สตงสติ๊กเกอร์เนี่ยยังอยู่ครบ คันนี้มีโช้คค้ำฝากระโปรงให้นะครับ ก็จะเพิ่มความสะดวกสบาย แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี คันนี้เนี่ยจะได้ล้อแม็กสีเงินเลยนะครับ หน้ายานจะเป็น สองศูนย์ห้า หกสิบห้า ขอบเพียงแค่ สิบหก นิ้วเท่านั้น ดิสเบรกนะครับ ทั้ง สี่ล้อ ไล่ฝ้า ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ไฟท้ายก็ลดความหรูหราลงไปนะฮะ แต่ยังคงได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เป็นแนวเส้นด้านบน แต่ก็ยังไม่ฟู เพราะว่าไฟเลี้ยวเองเนี่ยก็ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะ เซ็นเซอร์ทางด้านหลังก็มีติดตั้งให้ มาพร้อมกับระบบ Rear Cross Traffic Alert ด้วยนะครับ งานวัสดุต่างๆ เน้นโทนสีเข้มตัดกับงานวัสดุที่เป็นสีเงินแล้วก็สีดำ piano black นะครับ คุณจะได้เบาะคู่หน้าปรับด้วยระบบไฟฟ้า แปด ทิศทาง ระบบดันหลังไฟฟ้าเนี่ยมีให้เฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้น ด้านซ้ายผู้โดยสารเนี่ยคุณยังได้ที่ปรับเอนจากทางด้านข้างของตัวเบาะ รุ่นนี้จะได้หน้าจอสัมผัสเพียงแค่ เจ็ด นิ้วเท่านั้น แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเขาได้ แปด นิ้ว ระบบปรับอากาศนะครับ สิ่งที่ตัดและขาดหายไปในรุ่นนี้ก็คือไม่มีระบบกรองอากาศ Nano E และที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่นั้นจะได้หน้าจอดิจิตอลนะครับ ขนาด สี่จุดสอง นิ้วเท่านั้นนะครับ ฟังก์ชันนะครับที่รุ่นนี้มีให้คือระบบ Wireless Charge ฮะ คุณสามารถใช้งานได้นะครับ มีปุ่ม power กดปุ่มก็จะสามารถชาร์จมือถือได้นะครับ ที่เหลือนะครับ มาพร้อมกับระบบเบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮนะฮะ เบาะนั่งแถวที่สองนะครับ มีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับ มี ยู เอส บี สองจุดหนึ่ง แอมป์ให้อีก สอง ตำแหน่งทางด้านล่างไว้สำหรับเสียบชาร์จมือถือนะครับ ที่รุ่นนี้นะฮะยังมีคือคุณยังมีม่านด้านหลังนี่ แล้วก็ยังมีม่าน ด้านข้างนะครับ ที่เหลือเนี่ยผมมองว่าเป็นรถที่นั่งสบายอยู่แล้วนะครับสำหรับ Camry เนี่ยงานวัสดุโอเคดีนะครับ เนื้องานใช้ได้ เบาะนะครับ พนักพิงเนี่ยนั่งโอ้โหสบายเลยนะครับนี่พนักพิงศีรษะเลื่อนได้อีก ย้ำราคากันอีกครั้งนะครับ ทาง ดี ดี เอส Car Center นะครับ ตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาท แต่ถ้าคุณบอกว่ามาจาก Kaidee Auto นะครับ เหลือ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท หายไป สี่หมื่น บาท รวมไปถึงการเช็คระยะต่างๆ ที่ทาง ดี ดี เอส Car Center นั้นจะรับประกันให้คุณนะครับ แล้วก็รถเนี่ยมันไม่ได้ปีเก่า ฉะนั้นน่าสนใจนะครับสำหรับ Camry รุ่น สองจุดศูนย์ จี สำหรับวันนี้นะครับ รายการ COOLCAR โดย Kaidee Auto นะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับรถยนต์มือสองสภาพดีการันตีโดยผู้จำหน่ายรถยนต์มือสองที่มีคุณภาพกับผมตระกูลลินทมิตรจากแมสโตคาต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ